สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีตุลท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับท่านใดที่เกิดในลัคนาตุลท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีตุลทุกท่านคะในช่วงเดือนธันวาคมดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างจะมีเรื่องเฮงๆมีโชคมีลาภส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไม่มารับฟังกันเลยนะคะขอบอกให้ท่านเบาใจและยิ้มก่อนนิดนึงนะคะช่วงนี้ท่านจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมีโชคมีลาภและข่าวดีแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนั้นขอเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ช่วงนี้ท่านจะมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มทำอีกอย่างค่ะเช่นจบจากงานเดิมหรือว่าโปรเจกต์เดิมเริ่มทำเริ่มทำงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ เป็นช่วงที่ท่านปิดจ็อบปิดงานได้สำเร็จนะคะ และท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มมีโอกาสได้ขยับขยายธุรกิจร้านค้าตามที่ท่านนั้นได้ตั้ง ความหวังเอาไว้หากท่านกำลังติดต่อนะคะหรือว่าดำเนินการเรื่องที่สำคัญมากๆท่านทำสำเร็จมีข่าวดีค่ะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ท่านจะมีการเดินทางบ่อย ท่านจะมีการนัดหมายพูดคุยเจรจาต่อรองเรื่องที่สำคัญสำคัญบ่อยท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาจะมี connection ใหม่ๆเพิ่มขึ้นจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นและเป็นคนดีมีศีลธรรมเป็นคนที่จะคอยช่วยเหลือท่านต่อไปในภายภาคหน้าที่สำคัญไม่ว่าท่านจะติดต่อเรื่องอะไรก็ตามจะราบรื่นขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมามีข่าวดีๆเกิดขึ้นจากการติดต่อนะคะแต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะยังไงซะท่านยังคงเหนื่อยมีอุปสรรคและปัญหาให้ต้องแก้ไขเป็นระยะระยะแต่ข้อดีค่ะปัญหาที่เข้ามาในช่วงนี้ท่านจะจัดการแก้ไขได้สำเร็จที่สำคัญช่วงนี้นะคะผลงานของท่านโดดเด่นความขยันตั้งใจทำงานของท่านจะมีคนเข้ามานำเสนอสิ่งดีๆให้กับท่านขึ้นอยู่กับว่าท่านจะรับไว้พิจารณาหรือไม่เท่านั้นเองยังไงก็อย่าเพิ่งปฏิเสธนะคะรับไว้พิจารณาก่อนแล้วค่อยปฏิเสธ ภายหลังก็ไม่เสียหายเพราะช่วงนี้ท่านตั้งใจที่จะหางานพิเศษทำท่านจะได้ทำเพราะว่าบางท่านเริ่มที่จะมองหางานทำเพิ่มมากขึ้นเป็นช่วงที่ท่านขยันและมีพลังบางอย่างมากระตุ้นให้ท่านนั้น มีจิตใจที่ทำให้ท่านอยากทำงานมากกว่านี้ เช่นอยากมีอาชีพเสริม อยากรับงานพิเศษ หลังจากที่ท่านว่างจากงานประจำ ช่วงนี้ไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นนะคะ หากท่านมั่นใจว่าท่านทำได้ให้ลงมือทำนะคะ ไม่ต้องรอจังหวะและโอกาส เพราะหากท่านมัวแต่รอจังหวะและโอกาส ระวังท่านจะไม่ได้ลงมือทำ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเหตุมาให้ท่านไม่ได้ทำ ให้ค่อยๆทำ ค่อยๆเริ่ม ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆค่ะ อย่าใจใหญ่ใจนักเลงทุ่มทุน สำหรับการเริ่มต้น ก็พอ มีเรื่องที่ทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจและหนักใจนะคะ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว เพราะว่าช่วงนี้งานเพิ่มขึ้น มีงานแทรกงานเร่งงานด่วน งานบางงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลง คนรอบข้างบางคนจะทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจและหัวร้อนค่อนข้างบ่อยด้วยนะคะ ตัวท่านเองก็ฟิวขาดง่ายมากเรียกได้ว่าพร้อมที่จะปะทะอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นใจเย็นๆค่ะ ควบคุมอารมณ์ให้ดีๆ ห้ามทะเลาะกับใครโดยเด็ดขาด ทั้งที่บ้านและที่ทำงานนะคะ ข้อดีช่วงนี้ท่านปากมีเสน่ห์พูดจาน่าเชื่อถือโน้มน้าวจิตใจคนได้ดี ท่านจะมีข่าวดีจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ค่ะ มีคนคอยช่วยเหลือท่าน ไม่ว่าท่านจะติดขัดหรือว่ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม จะมีคนคอยช่วยเหลือ แต่ระวังนะคะ ช่วงนี้ท่านจะเจอกับงานที่ท่านคาดไม่ถึงค่ะ มองดูภายนอกเหมือนว่าจะง่าย แต่พอลงมือทำกลับเป็นงานยาก และเป็นงานที่แอบซ่อนปัญหาเอาไว้ ข้อนี้รวมไปถึงท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ด้วยนะคะ ช่วงนี้หากท่านจะรับงานจากลูกค้า ขอให้ท่านดูงานให้ดีๆ ระวังจะจะเจอกับงานยากกว่าที่ท่านคิด มองภายนอกดูเหมือนว่าจะง่าย ฉะนั้นขอให้ท่านนั้นดูงานให้ดีๆ ละเอียดรอบคอบในการรับงาน ตกลงเรื่องผลประโยชน์ให้ชัดเจน มีหนังสือสัญญา อย่าไว้ใจใครง่ายๆ ห้ามใช้คำว่าใจวัดใจโดยเด็ดขาดนะคะ ฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีตุลย์ งานไหนที่สำคัญเร่งทำให้สำเร็จ เร่งทำให้เสร็จไวๆ อย่าได้ประมาทงานโดยเด็ดขาด และหากท่านคาดหวังสิ่งใด สุดท้ายแล้วท่านจะได้มานะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ หากท่านมีโอกาสได้เข้ามารับฟังคลิปนี้ก่อนเดือนธันวาคมนะคะ ขอให้ท่านนั้นเตรียมวางแผนการใช้เงินล่วงหน้าเอาไว้ได้เลยค่ะ หรือหากท่านไม่ถนัดการวางแผนการใช้เงิน ก็ขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายให้มากๆ คิดสักนิดก่อนที่จะซื้อสิ่งของ หากสิ่งนั้นไม่ค่อยจะจำเป็น หรือว่ารอได้ก็ขอให้ท่านรอไปก่อน เพราะในช่วงเดือนธันวาคมนี้รายจ่ายของท่านจะเพิ่มขึ้น และรายจ่ายหลักๆ มักจะเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้าน และรายจ่ายที่เกี่ยวกับบริวารคนรอบข้างจะเพิ่มสูงขึ้น รายจ่ายที่ท่านจ่ายออกไปล้วนแล้วแต่เป็นรายจ่ายที่ท่านทำเพื่อคนอื่นนะคะ แต่ว่าข้อดีหากท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตาม ท่านจะได้ซื้อ ท่านจะหมดเงินไปกับการเปย์คนในครอบครัว เช่นซื้อสิ่งของให้กับคนที่ท่านรักและเคารพ อยากจะช่วยเหลือใครท่านก็จะได้ช่วย ช่วงนี้รายจ่ายที่เกี่ยวกับรถและการเดินทางจะเพิ่มขึ้น ท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางไปนั่นมานี่ หมดเงินไปกับการพบปะสังสรรค์ออกงานสังคม ท่านจะได้พบเจอกับคนที่ท่านไม่ได้เจอมานาน หากท่านตั้งใจที่จะไปไหนก็ตาม ท่านจะได้ไป ช่วงนี้รายจ่ายเยอะแต่ว่าท่านจะมีความสุขนะคะ หมุนเงินได้ค่ะ การเงินไม่ถึงขั้นเงินขาดมือแต่จะเหนื่อยกับการหมุนเงินหน่อย หากติดขัดมีปัญหาด้านการเงินจริงๆ ท่านก็จะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ จะไม่มีคำว่าทางตันนะคะ และหากท่านค้าขาย ก็เป็นช่วงที่ท่านจะมีข่าวดี มีโอกาสได้ออเดอร์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ เหมาะแก่การพลิกแพลงการขายหรือว่าจัดโปรโมชั่นนะคะ หากชาวราศีตุลคาดหวังเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตาม ท่านมีโอกาสที่จะได้เงินนั้นมา แต่ว่าอาจจะได้ไม่ตรงตามกำหนดเวลาที่ท่านควรจะได้ มีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อน ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ในการทำงานหาเงินเพิ่ม มีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรอง บางท่านได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ มีเรื่องอยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ช่วงนี้หากท่านรอคอยเงินจากสิ่งใดอยู่ก็ตาม ท่านจะได้เงินนั้นไม่ตรงตามกำหนดที่ท่านสมควรจะได้ จะมีการเลทเลื่อนล่าช้า ซึ่งจะทำให้ท่านวิตกกังวลใจมากๆด้วย ระวังท่านจะเจอกับคนที่ไม่มีสัจจะวาจา รับปากแล้วไม่ทำตามที่รับปาก ขอให้ท่านเซฟตัวเองให้ดีๆ อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ หากมีใครจะต้องชำระค่าอะไรให้กับท่านก็ตาม ขอให้ท่านระวัง จะมีการเลทเลื่อนล่าช้า ฉะนั้นจะทำยังไงก็ได้ เพื่อที่ว่าเขาไม่ผิดนัด จะต้องตรงตามกำหนดเวลาทุกเรื่อง ทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินเงินทองทอง ตัวท่านเองก็ต้องละเอียดรอบคอบนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลา มีสมาธิในการทำงาน เพราะช่วงนี้ท่านขี้หลงขี้ลืม คิดเยอะคิดมาก แบกรับภาระหลายด้าน ส่งผลให้ท่านขี้หลงขี้ลืมง่าย ระมัดระวังจะทำงานหลุดตกหล่นลืมนั่นลืมนี่ จะทำให้ท่าน ช่วงนี้คนจะทำให้ท่านหัวร้อนนะคะ ระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างได้ง่ายๆ ระวังถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะ ช่วงนี้ และห้ามไม่ใครกู้ยืมเงินโดยเด็ดขาด หากจำเป็นที่ท่านจะต้องให้เขากู้ยืมเงิน ท่านก็ต้องทำหนังสือสัญญาให้ชัดเจน อย่าไว้ใจใครในช่วงระยะเวลานี้ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองและผลประโยชน์ที่ท่านนั้นจะต้องเสียไปนะคะ โดยภาพรวมการเงินรายจ่ายเยอะ แต่ท่านจะหมุนเงินได้ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ มีโชคลาภด้านการเงิน ระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆนะคะ เรื่องเงินเงินทองทอง อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน ระวังจะจนใจเอง ท่านมีดวงโดนเอารัดเอาเปรียบ ถูกหลอกถูกโกง ช่วงระยะเวลานี้จะโอนเงินหรือว่าจะทำธุรกรรมด้านการเงินท่านก็ต้องดูให้ดีๆนะคะ หากมีใครมาบอกให้ท่านโอนเงินค่านั้นค่านี้ท่านก็ต้องเช็คให้ละเอียดรอบคอบ หากมีใครบอกว่าท่านได้เงินจากสิ่งนั้นสิ่งนี้ ถ้าเป็นไปได้ หากท่านคิดว่าไม่น่าจะเป็นความจริงไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปฟังนะคะ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ ชีวิตมีแต่ความโชคดี อย่าได้มีอุปสรรคใดๆเข้ามากล้ำกลาย คนรอบข้างก็ขอให้นำแต่สิ่งดีๆมาให้ท่าน ขอให้ท่านนั้นพบเจอแต่ความสุข กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ